สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวเจ้าเคส iPad กันครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเคสที่มันสามารถวางตั้งได้ด้วย หลังจากมีพวก แพลตฟอร์มวิดีโอที่มันต้องอาศัยแนวตั้งเวลาดูเนาะ มันก็ถึงเวลาที่เราจะ อยากได้เคสที่มันเป็นแนวตั้งได้นี่ เขาจะมีเป็นพลาสติกเลนส์กล้องมาให้นะครับ ก็แล้วแต่รุ่นของใครของมันนะครับ ก็เลือกให้เหมาะตาม กับรุ่นที่เราใช้นะครับ นี่ ตรงนี้ นี่ แกะมาเนี่ยตอนแรกพลาสติกมันจะขุ่นๆ อย่าลืมลอก ตัวพลาสติกที่กันรอยของเขาออกนะครับ มันก็จะใสขึ้นนะครับ นี่ เรามาดูปุ๊บ เดี๋ยวผมลอกออกเลยแล้วกัน โอเค นี่ใสกิ้งตอนนี้ แล้วก็สำหรับผมเป็น ipad Pro รู เลนส์ก็จะเป็นอันนี้ นี่ แล้วก็ประกอบนี่เข้าไป ใส่ไปมันจะมีร่องของมันอยู่ครับ แล้วก็เอา iPad แล้วมาใส่ ก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ นี่ตัวนี้จะมีช่องสำหรับใส่ปากกาด้วยนะครับ นี่ทางด้านข้าง ใส่ได้พอดี นี่ครับ แล้วก็จะมีรูไว้สำหรับ เวลาเราดันปากกาออกนะครับ หรือถ้าใครจะไม่ชาร์จก็เราก็ใส่กลับด้านไว้ นี่ครับ ก็จะหันออกมาได้ โอเค ปึ๊บ นี่ครับแล้วก็เวลาเปิดปิดก็ สลิปหน้าจอให้ นี่ครับ ก็จากเดิมนะครับที่ผมเคยมีเคสส่วนมากก็จะเป็นวางได้แต่แนวนอนนะครับแต่นี้มีแนวตั้งมาแล้วก็ มันก็สะดวกขึ้น ก็ตัวนี้สามารถปรับได้ทั้งแนวนอนแนวตั้งนะครับ นี่ครบจบตัวเดียว ไม่ต้องหาขาตั้งมาเวลาที่เราจะดูวิดีโอแนวตั้งหรืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็ถูกใจมาก โอเค ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับ ก็ ลองไปตามหาซื้อดูกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ